ซุ่มสิมันสิเป็นจิตตายที่กูเว้าถึงพ่อพ่อกับพ่อยบในซุ่มสันดานหมา เวลากูเว้าขึ้นมานี่นะว่ากูเว้าเบิดปีเบิดศาสตร์บัดพวกมึงเนี่ยนะเว้าเบิดปีเบิดศาสตร์คือกันเว้าเข้าข้างแต่เจ้าของเว้าเอาดีแต่เจ้าของคนอื่นเขาเว้าหยังบ่ฟังมึงคือบ่ว่าเจ้าของในอีซุ่มเนาะ เฮ้อกูเว้านี่มันสิเป็นหยังกูเว้ากับมึงนี่มันบ่คือกันเว้าเบิดปีเว้าเบิดปีเบิดศาสตร์มันเว้าคนละเรื่อง คนเขาฟังเรื่องทางกูเว้าเขาก็ฟังคนเขาฟังทางมึงเว้าเขาก็ฟังมึงสิเป็นอีหยังมึงสิดีแต่เจ้าของนั่นติ สูสิเป็นแต่เทวดานางฟ้าแต่ซุ่มสูนั่นติซุ่มหาสูซุ่มอื่นนี่ซัวเบิดเฮ็ดอิหยังก็บ่ได้เว้าอิหยังก็บ่ได้ดราม่าก็บ่ได้อิหยังก็ว่าเขาเฟกเขาปลอมเขา โอ้ยกูอยาก <laughs> อยู่ใกล้กูดึงมาหยิกคักๆในนอนนอนแตกมึงน่ะเป็นหยังคนอื่นเขาเว้าหยังก็บ่ได้ซุ่มสูสิตายคักบ่ เออปกป้องเขาไปลูกผัวพอมึงนั่งอยู่บ้านน่ะไปปกป้องแน่เด้อ เฮ้ย แม่นกูออกมาเว้ากูก็บ่ได้เว้าให้ผู้ใดเขาเสียหายตัวกูเว้าในข้างเกิงกลางผู้ใดฟังเกิงก็เกิงผู้ใดฟังบ่เกิงก็แล้วแต่พ่อแต่แม่สู้แล้วสู้สิไปเข้าข้างผู้ใดสู้เว้าเอาเบิดปีเบิดศาสตร์สู้ยังเว้าได้กูเว้าหยังบ่ได้เลยผู้ใดผู้ใดผู้อื่นที่ว่าแม่นข้างสู้เว้าหยังนี่ผิดเบิดสิตายเบิด โอ้ยมึงดีแต่สู้น่ะดีแต่โคตรสู้น่ะซุปประเสริฐ ว่าเว้าถึงกับอีซุ่มสิมันสิเป็นจิตตายที่กูเว้าถึงพ่อพ่อกับพ่อยบในซุ่มสันดานหมา เวลากูเว้าขึ้นมานี่นะว่ากูเว้าเบิดปีเบิดศาสตร์บัดพวกมึงเนี่ยนะเว้าเบิดปีเบิดศาสตร์คือกันเว้าเข้าข้างแต่เจ้าของเว้าเอาดีแต่เจ้าของคนอื่นเขาเว้าหยังบ่ฟังมึงคือบ่ว่าเจ้าของในอีซุ่มเนาะ เฮ้อกูเว้านี่มันสิเป็นหยังกูเว้ากับมึงนี่มันบ่คือกันเว้าเบิดปีเว้าเบิดปีเบิดศาสตร์มันเว้าคนละเรื่อง คนเขาฟังเรื่องทางกูเว้าเขาก็ฟังคนเขาฟังทางมึงเว้าเขาก็ฟังมึงสิเป็นอีหยังมึงสิดีแต่เจ้าของนั่นติ สูสิเป็นแต่เทวดานางฟ้าแต่ซุ่มสูนั่นติซุ่มหาสูซุ่มอื่นนี่ซัวเบิดเฮ็ดอิหยังก็บ่ได้เว้าอิหยังก็บ่ได้ดราม่าก็บ่ได้อิหยังก็ว่าเขาเฟกเขาปลอมเขา โอ้ยกูอยาก <laughs> อยู่ใกล้กูดึงมาหยิกคักๆในนอนนอนแตกมึงน่ะเป็นหยังคนอื่นเขาเว้าหยังก็บ่ได้ซุ่มสูสิตายคักบ่ เออปกป้องเขาไปลูกผัวพอมึงนั่งอยู่บ้านน่ะไปปกป้องแน่เด้อ เฮ้ย แม่นกูออกมาเว้ากูก็บ่ได้เว้าให้ผู้ใดเขาเสียหายตัวกูเว้าในข้างเกิงกลางผู้ใดฟังเกิงก็เกิงผู้ใดฟังบ่เกิงก็แล้วแต่พ่อแต่แม่สู้แล้วสู้สิไปเข้าข้างผู้ใดสู้เว้าเอาเบิดปีเบิดศาสตร์สู้ยังเว้าได้กูเว้าหยังบ่ได้เลยผู้ใดผู้ใดผู้อื่นที่ว่าแม่นข้างสู้เว้าหยังนี่ผิดเบิดสิตายเบิด โอ้ยมึงดีแต่สู้น่ะดีแต่โคตรสู้น่ะซุปประเสริฐ ว่าเว้าถึงกับอีซุ่มสิมันสิ
อ่ะ ผมถามแบบว่า เมียฝรั่งที่อยู่ยุโรป เมียฝรั่งที่อยู่ยุโรปติดตามผมอยู่ ทักมาเยอะมาก เพื่อเห็นตัวตั้งแต่ตัวไปหาร้องเพลงฉันร้องเพลงตามเวทีมาตั้งแต่ฉันไม่ได้มาอยู่เมืองไทย เวทีแรกที่ฉันขึ้นน่ะ กับแม่บัวผันทางโส เวทีร้องเพลงครั้งแรกที่ฉันได้ขึ้นน่ะกับแม่บัวผันทางโสหมอลำซิ่งแม่บัวผันทางโส พวกสูแบบว่าอะไรใส่ว่ากูบ่มีอหย่าง เป็นบ้า ถ้าติดตามจริงๆฉันน่ะเปี้ยงมาตั้งแต่เพลงหอมหมกฮวกแล้วหอมหมกฮวกมันดังมากี่ปีแล้ว ตั้งแต่ฉันพัฒมาเหยียบเมืองไทยพุ่นฉันเนี่ยคลิปคนที่เขามาจ้างรีวิวฉันน่ะ เออ ไม่เคยเจอคนจริงเพราะนางนั่งวิจารณ์คนมาเป็นสิบสิบปีวิจารณ์การเมืองก็วิจารณ์ <coughs> วิจารณ์ดารา แต่วิจารณ์ตัวเองไม่ได้ แล้วถ้าวันนี้ฉันวิจารณ์เธอคืนล่ะ ถูกไหมเธอนั่งด่าคนเป็นสิบปีเธอรวยหรือยัง ฉันถามแค่นั้น ถ้าว่าเธอดีเธอเลิศประเสริฐศรีน่ะ ดีแต่เธอคนเดียว ถูกไหมอันนี้บอกความเป็นจริงนี่ผมผมก็อยากเป็นคนที่ว่าไล่สดคือมามีแต่ด่าคนมีแต่อันก้าวร้าวไม่อยากก้าวร้าวให้ เอฟ ซี ได้เห็นอันนี้ต้องขอโทษละไปเลยครับพี่น้องผมต้องกราบขอโทษพี่น้องมื้อนี้ที่บอกบ่ม่วนนำแน่แต่ว่าผมบ่ไหวอีหลี มันเสียความน่าเชื่อถือผมมีลูกน้องเป็นร้อยๆคน ไปใส่เขาก็นับหน้าถือตา ประกอบธุรกงธุรกิจมึงสิมาบอกกูจะคนบ่มีคุณค่ากูเป็นคนสิมาได้ตอกบ่ได้ดี เนี่ย นางบอกคนแบะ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 นี่มึงสร้างประโยชน์อีหยังให้ประเทศชาติไป กูถามดู สร้างประโยชน์อะไรให้ประเทศชาติหรือยังหรือมานั่งเรื่องพูดเรื่องคนอื่นให้คนทะเลาะกัน คนอื่นทะเลาะกันไม่รู้คนอื่นด่ากันไม่รู้แต่ว่าคนนี้ออกชื่อฉันกะ มั่นตรงไหนเอาอะไรมามั่น เพราะเจ้าของเป็นยูทูบเบอร์รุ่นพี่ตี ขันเธอเลิศเธอไอเดียดีนั่นเธอด้วยกว่านี้แล้วเธอไม่ได้ซ้ำหนีดอกมานั่งด่าคนหากระแสขายของไปเรื่อยๆนี่ บอเรื่องฉันนี่ ขันเธอแน่จริงเธอเก่งจริงนี่เธอไม่ได้มานั่งแบบนี้ดอกฉันบอกเลยเธอไม่ได้มานั่งขายปลาแดกอยู่นี่ดอก ขันเธอเลิศประเสริฐสีหลายนั่น อืมแล้วส่งของข้ามาหาใครว่าเฮาเป็นคนอีสานบ้านเฮาบ้านเดียวกัน บอกแบบอีสานบ้านเฮาคนอีสานบ้านเฮาไม่ได้พูดอย่างนี้จ้า บอกเลย ส่งข้ามาหาข่อย อัน อันนั้นอันนี้ตัวอันนั้นอันนี้ เฮาเป็นคนบ้านเดียวกัน โตขึ้นจิสูนคักแท้ บอกเด้อ บ่เคยพอคนแบบนี้ป่ะ ไม่เคยเจอคนแบบนี้ เอาคือสิเครียดคักแท้เอื้อยว่าโคตรเอื้อยกะว่าบักโคตรอีสานบ้านเฮากับเว้าแนวนี้ล่ะมักสิคักแท้เฮาโตกะบ่แม่นว่าบ่เคยคุยกันเว้ากันที่ทำคลิปบ่ได้อวยไผพูดเพื่อจะให้ เอฟ ซี เขาเลือกว่าไผบ่ได้อวยไผคำว่าบ่คำว่าบ่มีก็บ่ได้หมายความว่าศูนย์บาทศูนย์สตังค์ยามบอกมันก็บ่ได้เว้าหล่อนล่ะแต่กี้สิมา แต่ก็สิมาเครียดคักแท้ในฐานะคนเคยคุยกันเธอคือบ่ทักมาถามถ้าบ่พอใจ ส่งข้อความมาหาเฮา ส่งข้อความมาหาเรา ต่อมาอีก ฉันไม่ได้บอกให้คนไปด่าเธอบอกทั้งสองฝ่ายให้คิดใส่ใจได้ซ้ำฉันดูถูกอะไรเธอ ฉันก็บอกเรื่องนี้มาแต่แต่ไรแล้วหันมาเห็นใจจุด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 แค่นั้นแต่ฉันเอา เอาไปนินทาผู้เสียหายตรงไหน คนเอาไปด่ากันด่ากันเกี่ยวกับฉันพูดไหม พูดว่าช่วยเหลือเกื้อกูลกับพี่ตรงไหนฉันพูดทั้งส่วนดีของเธอของจุดจุดจุดเธอคือสิคืนข้างแท้ ลองไต่ตองใส่ใส่มันสมอง ถ้า คนปกติทั่วไปนี่ เขาจะมานั่งพูดเรื่องครอบครัวคนอื่นไหม กูถามเท่านั้นล่ะ ฉันน่ะ เศร้าเบามาด่วนแล้ว ก็ยังก็ยังว่าไม่มีแล้ว แต่คนอื่นมันด่ากันนั่นมันห้ามบ่ได้ คอยก็บ่ได้ไปบังคอยก็บ่ได้ไปส่งเสริมผู้ใดไปด่าอดีตภรรยาคอย เจ้านึกออกบ่ว่า คอยบ่เคยมีความคิดไปส่งเสริมไผ ให้ไปด่าอดีตภรรยาคอย ไม่เคยคิด คอยไปคนคอยไปเป็นคนซัวแบบนั้น แต่ในเมื่อเขาสีดามันก็ห้ามบ่ได้ มันห้ามไปได้คอยจะเป็นน้ำห้ามแปดร้อยคนเบิดประเทศไทยคอยห้ามบ่ได้ คือจะคนด่าคอยก็ห้ามบ่ได้ ใช่ไหม เออ แล้วนางยังเป็นกระบอกเสียงต่อต้านค่อยเรื่องอะไร เขาเคยหูจักกันหูจักกันแล้วมึงเป็นอย่างคือว่าอย่างสี่ เท่าซื่อ คุณไป statement มาคุณไปเอาพยานมาว่าฉันเป็นแบบนี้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 แล้วคุณไปยื่นกับผู้พิพากษาเลยว่ากูว่าความจริงกูว่าเรื่องชาวบ้านชาวบ้านบักอันนี้มันบ่มีเงินมันอันนี้กูว่าความจริง เอามาบอกเลยคุณพี่คนสวย คุณพี่คนสวยมาบอกเลย นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันออกมา ตอบโต้กับคนที่เป็น ออนไลน์ที่แบบอยู่ในสื่อสาธารณะแบบนี้ เพราะอะไร จริงอย่างที่บอกอย่างที่บอกนะครับพี่น้อง กระทบทุกอย่าง อืม เอาไผ่สิบหูต้องเจอกับเป็นหุ้นส่วน โรงพยาบาล หุ้นส่วนคลินิก แล้วความน่าเชื่อถือฉันโดนหายไปโดนปลดออกจากหุ้นส่วนสมมติ นั่นคือกระทบแล้วกระทบแล้ว จริง เนี่ย ถ้าคุณพูดแล้วเขาไปด่าคุณไม่ว่าแต่ว่าคุณพูดแล้วเขาโอ้เพิ่งรู้นะโอ้เพิ่งรู้อ๋อมันเป็นอย่างนั้นเหรอ นั่นคือคุณชักชวนในคนคนในสื่อออนไลน์หรือโลกโซเชียลมีเดียในทางที่ผิด